สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำแกงใต้อีกชนิดหนึ่งที่ปู้ชอบมากนะคะ ก็คือแกงส้มใต้หรือว่าแกงเหลืองนั่นเอง วันนี้เราจะแกงปลากะพงใส่หน่อไม้ดองค่ะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำลงในหม้อนะคะ จะใช้ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็จะใส่ตัวพริกแกงส้มลงไปค่ะ เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ สูตรพัทลุง พริกแกงตำมือนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ จะใส่ตัวเป็นผงปรุงรสไก่ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวพริกแกงตำมืออย่างที่บอกนี่นะคะ อันนี้สั่งมาจากพัทลุงนะ ใครสนใจนะคะ ก็ดูได้ที่ใต้คลิปปู้จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ หลังจากที่ใส่ตัวพริกแกงลงไปแล้วก็จะใส่กะปิค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ก็จะใช้ทัพพีบี้บี้นะคะ พวกส่วนผสมต่างๆนี้ให้มันละลายเนียนไปกับน้ำเลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองปู้ก็สั่งมาจากทางใต้เหมือนกัน อันนี้เอาไปต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่ ทีนี้ก็จะต้มเขาไปนะคะ ประมาณสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณสักสิบนาที อันนี้ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ ยังไม่ได้ใส่ปลานะตอนนี้ อันนี้ปรุงรสค่ะ ปรุงรสเพิ่มด้วยตัวน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ทำการชิมให้ได้รสชาติอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ ก็จะใส่ตัวเนื้อปลาลงไป อันนี้ปู้ใช้เป็นปลากะพงค่ะ ใครจะใช้เป็นปลาชนิดอื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ปลาลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็จะไม่คนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการคนจะทำให้ตัวโปรตีนจากปลาเขาออกมา แล้วจะทำให้แกงของเราคาวนะคะ ก็จะตักน้ำนะคะ ขึ้นมาราดบนตัวปลา ปลานี่หั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ จะได้เต็มปากเต็มคำเนาะ จากนั้นก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ อ่า เปิดดูซิว่าสุกหรือยัง อันนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ ก็ปิดฝาต่อ อ่า เปิดดูอีกทีนึง อันนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ปิดฝาอีกรอบนึงค่ะ เปิดเปิดปิดปิดมันอย่างเนี้ย ประมาณสัก สามสี่ รอบค่ะ พอปลาสุกดีแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป แล้วก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็อันดับสุดท้ายเราจะบีบมะนาวลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ปิดไฟก่อนนะ แล้วค่อยบีบน้ำมะนาวนะคะ ตัวแกงของเราจะได้ไม่มีความขมค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นมื้อที่ทำให้กินข้าวได้เยอะมาก อันนี้ปู้จัดไปสองมื้อเลย ใครชอบแบบเดียวกันนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ เวลาทำแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้แบบนี้นะ ที่บ้านปู้ก็จะมีของทอดนะคะ กินเป็นเอาเอามากินแกล้มกัน หรือว่าเขาเรียกว่าเอามาแนมนะคะ ก็อย่างวันนี้ก็มีกุนเชียงทอดค่ะ ก็เป็นกุนเชียงเจ้าอร่อยนะคะ ที่ปู้ต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอดก็เอามาทอดนะคะ กินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินแก้เผ็ด ก็อยากอยากรู้ว่าบ้านคนอื่นเป็นยังไงนะคะ ที่ได้ยินมาบางคนก็มีกินกับตัวปลาแดดเดียวทอดไหม หรือว่ายังไงบ้านเพื่อนๆกินกับอะไรนะคะ เอามาแนมตัวนี้แก้เผ็ด ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ